สวัสดีนะคะ โอ้โห อันนี้มาดูแฟนพี่น้ำว้านะคะ แฟนพี่น้ำว้าเขามีอคตินะคะ มีอคติกับคุณพ่อแสนคูณนะ ใครมาก็ช่างนะครับ ไม่ดินก็เศษไม้นะ ไอ้ชอ
มา
เดี๋ยวเราจะเอาแสนคูณมาจัดการนะ โอ้โห โอ้โห
แม่แนววัน โอ้ย ยังของกินเด้อ เจ้าบ้าน
มันบ่แม่นแนวได้นี่ มันบ่แม่นแนวได้นี่เขาว่า
เนี่ย เอางามาแล้วบัดนี้
โอ้โห
ผมไม่กล้าโยนมา
บ่มันโยนบ่ได้
เดี๋ยวไม่ได้กิน
บ่แม่นต้นมันยาวแฮง อุ้ยทำไมเหมือนแสนคูณเลยอ่ะหน้าตาเนาะ
แสนคูณ
นี่ไปเอาใหม่มาใหม่แล้ว ไปเอาใหม่มาใหม่แล้ว โอ้โห โอ้โห ไม่ยอมนะ ไม่ยอมนะ
โดเอ้ย ปะ
โอ้โห อุ้ย คือเฉยคุณโป้นะ เกือบโดนแล้วนะ พี่น้ำว้าทำไมไม่อบรมแฟนที่น้ำว้าหน่อยนะ โอ้โห บรรยากาศสดๆเลยนะคะ ตอนเช้าๆเนี่ย แม่ต้องหลบก่อนนะ เดี๋ยวจะโดนกล้องนะ คุณพ่อมาอยู่ฝั่งนี้แล้วเขาไม่สนใจหรอก
คูณเลยคูณ คูณ
คุณพ่อไปเรียกว่าแสนคูณนะ โอ้โห โอ้โห
นักปลาละปลาเป้าสมัยก่อน
แบบโหดอะครับ ไปเก็บตรงนู้นมา เออพี่น้ำว้าน่ะ รีบเก็บรีบเสร็จจะไปลำลีลำไรกับเขาทำไม เขาโยนอยู่ดีเลยครับ เขาไม่ยอมนะ เขาไม่ยอมนะ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เอาเพื่อนนะ
คุณพ่อก็เก็บเร็วๆสิ ใครมาดูแลพี่น้ำว้าเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะอาการเขา โยนให้กินโยนคืนนะจ๊ะ
เราเดินไปแก้มาอะไรก็ได้
เดินไปแก้เข้ามาเลยเห็นไหม
ไอ้สีดอเขาไปทำไก่ถ้าอยู่ไกลเขาทำใส่อยู่ แต่ไกลก็จุ๊บป๊อกป๊อกป๊อกเลย
เออ นี่เคลียร์เคลียร์หาดินแล้วเคลียร์หาดินแล้ว เขามาเอามาแล้วครับโอ้โห
วัดแรงลมไม่ดีอ่ะไม่โอเคอ่ะ
ไม่ใช่เขาเล่นตัวเขาเอาเอฟเฟกต์โปรยไง โปรยเอฟเฟกต์ตัวเองไง มันหล่อครับ
โอ้ยยังไม่กี่ทิ้งเนาะ
โอ้ พ่อเราก็เก็บไม่เสร็จสักทีนะเก็บไปด้วยก็ระแวงไปด้วยนะ
มันมีความสุขเนาะย้อนดีใส่ผู้อื่นเลย
<laughs>
อุ้ยตอนนี้เลย
คุณแม่ก็แอบแอบอยู่ตรงนี้นะ พี่น้ำว้าช่วยพ่อด้วย <laughs> โอ้โห รอบนี้มีเห็นด้วย
ว่าแล้ว เออถ้าเอาที่อื่นไม่กลัวถ้าเอาตรงหลุมนั้นนะก็ต้องซ่อนเลย อาจจะหัวแตกได้
อย่างงี้ แสดงเหมือนจะดีเนาะ อืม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  ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ
เฮ้ย แรงแห้งเฮ็ดใส่ประเด็กหน่อยอยู่เนาะ
<laughs> ก็มาดิครับกลัวซะที่ไหนอะครับ ไม่เอา ไปอีกแล้วนะไปหมอบอีกแล้วนะ ไม่หมอบอีกแล้ว อันนี้ก็ขยันโยนจริงๆนะโอ้โห โอ้โหถือขาดใส่ โอ้โหกลัวซะที่ไหนล่ะครับกลัวซะที่ไหนครับก็มาดิครับก็มาดิครับ
ใจก็ได้เมียแล้วแม่ ยังทำใส่เหมือนเด็กน้อย
ก็มาดิครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไอ้ชิคโชโช
โอ้ยพาไปได้ป่ะ
<laughs> เก็บไปด้วยเราเองไปด้วยนะ
ไม่บน
<laughs>
เออแบบนี้
ไปหากอบโกยอะไรนะเออไปหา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  ไปหาสิ่งของมา
เดี๋ยวไอ้นัดแบงกูดาวกินเนี่ย
อย่างเงี้ยเดี๋ยวเอาบางนัดโยนมาคืนเลย เอาเอา ชอบเสียงนะ แต่เบิ่งเด้อสิโยนมาคืนนะเบิ่งเด้อ
ไปกินกันอยู่หน้าเนาะ ไม่หมอนี่ใช้ดีเพียง
เน่เน่เน่มันแม่นแนวดีได้นี่ นานนาน
โอ้
น้ำว้าเครียดแล้ว
เคลียร์กันอยู่
น้ำว้าน้ำว้ามาเคลียร์แล้วนะ น้ำว้าเดินมาเคลียร์แล้วเอาของหนูแม่เขากินทำไมอะพ่อ โอ้โหโอ้โห อย่างจ้ามอะโยนบักนัดเมื่อคืนผู้สาวไม่กินหรอก
ไปกลับบ้านกัน
แล้วเออตรงนู้นไม่เก็บ
เออ กินยากเลย
ก็กินอยู่นะคะเขากินแบบ เขากินเอายอดต้นไม่กินนะ น้ำว้าจ๋า น้ำว้าจ๋า จ๋าเร็วเสียงหน่อย น้ำว้าบอกว่าอะไรก็ไม่รู้เรื่องเลย เสียงหน่อย เออ มีเสียงด้วยนะ
เอามากระจายที่กันไง
อะไรอีกอันนั้นก็ไม่ยอมนะ โอ้โห รูปหล่อครับรูปหล่อแต่ตาไม่สวดนะคะ ตาบ่สวดคือจัง แสนคูณเท่าเด้อ พ่อวางไว้นี่ก็ได้มั้ง โอ้โห <laughs> ระหว่างที่คุณพ่อโยนยายน้ำว้านะเขาก็จะโอ้โหโอ้โหอยู่ไกลแค่ไหนเขามองเห็นนะครับ <laughs>
แสนคูณภาคสอง
ไม่ใช่แสนคูณไม่โยกแบบนี้นะ โยนให้ก็โยนคืนคอยดู
หมูย่าอร่อย
ไปกินยอดเสร็จแล้วก็โยนต้นมาให้คอยดู คอยดูนะไม่เชื่อ <laughs> เออเอาสับปะรด
บอกแล้วว่าย่าอร่อย ย่าอร่อย
หนึ่ง
ถ้าโยนมาไม่กินเลย
สอง <laughs> เอาไม่ว่าแต่โยน ว่าแต่โยนต้นนี่ขึ้น
มันก็เป็นวิชาป้องกันตัวของเขานั่นแหละครับผม
โอ้โหป้องกันตัวก็บ่อยกันนานเกินนะ ถ้าเป็นผู้ชายนี่แทนแสนคูณได้เลยนะเนี่ย สำเนาถูกต้องเลย
หน้าตาเหมือนกันแต่แสนคูณตาสวด
ใช่อันนี้ตาไม่สวดนะ ได้กินก็สงบสติอารมณ์บ้างแล้วนะคะตอนนี้ มาดูผู้สาวเขาแทนนะ
เดี๋ยว สิไปหาซื้อไว้มาให้กินเด้อนี่ละ ไป ไป โอเคนะครับตอนนี้ก็เสร็จภารกิจไปแล้วหนึ่งเชือก ของน้ำว้านะครับอยู่ที่บ้านก็มี แสนคูณคำคูณทันใจวันเพ็ญกันอีกนะครับผมก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยที่เข้ามาให้กำลังใจเรานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายโอ้ทางนี้บ๊ายบายขอบคุณครับ